กระทรวงการจัดการที่ดิน ผังเมือง และการก่อสร้างของกัมพูชา เปิดเผยว่ามูลค่าการก่อสร้างโครงการต่างๆ ในกัมพูชาเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว ขึ้นมาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นผลมาจากการลงทุนจากจีน รายงานระบุว่าเมื่อปีที่แล้วมีการอนุมัติการก่อสร้างในกัมพูชาทั้งหมด สามพันห้าสิบสอง โครงการ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สิบ ล้านตารางเมตร การลงทุนของจีนในกัมพูชานั้นมีทั้งโรงแรม คาสิโน อพาร์ตเมนต์ และคอนโดมิเนียม ทั้งในแถบกรุงพนมเปญและเมืองพักตากอากาศซีนูวิล โดยคอนโดลูกค้าส่วนใหญ่ต่างซื้อไว้เพื่อการลงทุนมากกว่าจะเอาไว้อยู่อาศัยเอง ในปัจจุบันจีนคือผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชา ซึ่งคาดการณ์ว่ามีสัดส่วนราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนทั้งหมด คลิปนี้เราจะพาไปดู ห้า อันดับเมกะโครงการก่อสร้างทุนจีนในกัมพูชา อันดับ ห้า ท่าเรือน้ำลึก กัมพูชาเริ่มสร้างท่าเรือใหญ่อันดับ สาม ของประเทศมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สามารถรองรับเรือน้ำหนัก หนึ่งแสน ตัน โครงการก่อสร้างเริ่มขึ้นในจังหวัดกำปอดทางตะวันตกเฉียงใต้ เพื่อเสริมสร้างภาคคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ของประเทศ โครงการนี้ลงทุนโดยบริษัทท้องถิ่นกำปอดโลจิสติกแอนด์พอร์ต ส่วนงานก่อสร้างดำเนินการโดยบริษัทเซี่ยงไฮ้คอนสตรักชั่นกรุ๊ปและบริษัทไชน่ารูทแอนด์บริดจ์คอร์ปอเรชั่น ท่าเรืออเนกประสงค์แห่งนี้สร้างบนพื้นที่ หกร้อย เฮกตาร์ หรือราว สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ มีความลึก สิบห้า เมตร โดยจะเป็นประตูสู่นานาชาติแห่งใหม่สำหรับอำนวยความสะดวกการค้าของกัมพูชากับต่างประเทศ และจะมีบทบาทส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชาอย่างมาก รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมกัมพูชาระบุว่าโครงการก่อสร้างระยะ สิบห้า ปี จะแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ระยะแรกเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าจะมีค่าใช้จ่าย สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะประกอบไปด้วยท่าเทียบเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ เขตเศรษฐกิจพิเศษ เขตการค้าเสรี ศูนย์กลางโลจิสติกส์ โรงกลั่นน้ำมัน และท่าเทียบเรือสำหรับเรือท่องเที่ยว ท่าเรือแห่งนี้สามารถรองรับตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้า สามแสน ที อี ยู ในปี สองพันยี่สิบห้า และเมื่อสร้างครบทุกเฟสจะรองรับได้มากถึง หกหมื่น ที อี ยู ในปี สองพันสามสิบ รวมถึงสร้างตำแหน่งงานทั้งทางตรงและทางอ้อมราว หนึ่งหมื่น อัตราเมื่อเปิดดำเนินการ และจะกลายเป็นท่าเรือใหญ่อันดับ สาม ของกัมพูชา รองจากท่าเรือสีนูวิลและท่าเรือพนมเปญ อันดับ สี่ โครงการขุดคลองฟูนันเตโช โครงการขุดคลองระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ด้วยเงินทุนจากจีน ที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงพนมเปญเข้ากับอ่าวไทย ทำให้เกิดความกังวลด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และด้านมนุษยธรรม นำไปสู่การคาดการณ์ว่าคลองฟูนันเตโชที่มีมูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หกหมื่นสามพัน ล้านบาท อาจทำให้เรือของกองทัพจีนสามารถเข้าถึงพื้นที่ภายในของกัมพูชา และชายแดนระหว่างกัมพูชากับเวียดนาม โดยชาวกัมพูชาที่อาจต้องเผชิญกับการพลัดถิ่นออกจากบริเวณขุดคลอง ซึ่งต่างก็กังวลเกี่ยวกับค่าชดเชย ชาวเวียดนามต่างพิจารณาถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการขุดลอกคลองเส้นทางน้ำขึ้นใหม่ทั้งหมดในกัมพูชา อาจทำให้เรือพาณิชย์เปลี่ยนเส้นทางออกจากแม่น้ำโขงตอนล่างของเวียดนาม ที่ปัจจุบันเป็นเส้นทางหลักทอดผ่านเวียดนามออกไปสู่น่านน้ำสากลของกรุงพนมเปญ เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าคลองดังกล่าวจะดึงน้ำจากแม่น้ำโขงของเวียดนามไป ชาวเวียดนามที่อาศัยน้ำจากแม่น้ำโขงจึงกังวลเรื่องพืชพันธุ์ของตนเอง คลองที่มีความกว้าง หนึ่งร้อย เมตร และลึก ห้าเมตรสี่สิบ เซนติเมตรนี้ อาจทำให้เรือของกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชนจีนเข้าถึงพื้นที่ภายในของกัมพูชาและเวียดนามตอนในได้ ตามข้อมูลจากการรายงานหลายแห่งโครงการนี้มีระยะทางห่างจากฐานทัพเรียมของกัมพูชาในเมืองศรีนูวิลประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่โดยได้รับการสนับสนุนจากจีนเมื่อไม่นานมานี้ คลองฟูนันเตโชไม่เพียงแต่เป็นโครงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แต่ยังมีมูลค่าทางทหารอย่างมหาศาล และเป็นผลกระทบอย่างมากต่อสถานการณ์ด้านกระทรวงกลาโหม รวมถึงความมั่นคงของทั้งภูมิภาค นักวิจัยชาวเวียดนามเขียนไว้ในบทวิจารณ์เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เผยแพร่โดยสถาบันที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐของเวียดนาม อันดับ สาม การก่อสร้างทางด่วนเมืองพนมเปญไปยังเมืองท่าสีนูวิล หลังจากใช้เวลาก่อสร้างนาน สาม ปี ทางด่วนสายพนมเปญเมืองท่าสีนูวิลระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ก็เปิดให้บริการเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ทางด่วนนี้ใช้เงินลงทุน สองพัน ล้านดอลลาร์ หรือ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาท โครงการทางด่วนช่วยร่นระยะเวลาเดินทางของรถยนต์จาก ห้า ชั่วโมง เหลือเพียง สอง ชั่วโมง เป็นโครงการที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างจีนกับกัมพูชา ในปี สองพันสิบแปด จีนกับกัมพูชาลงนามสัญญาก่อสร้างทางด่วนสายนี้ โดยบริษัท China Road and Bridge Corporation หรือ ซี อาร์ บี ซี ของรัฐบาลจีน เป็นผู้รับผิดชอบในโครงการนี้ โครงการมีลักษณะเป็นรูปแบบ Build Operate Transfer ทาง ซี อาร์ บี ซี โดยจีนจะเก็บค่าทางด่วนนาน ห้าสิบ ปี ก่อนที่จะโอนให้เป็นของกัมพูชา ปัจจุบันค่าทางด่วนสำหรับรถยนต์ทั่วไปอยู่ที่ สิบสอง ดอลลาร์ และรถบรรทุก หกสิบ ดอลลาร์ หรือราวๆ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ถึง สองพันสองร้อย บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงมาก นับเป็นอีกหนึ่งโครงการของทุนจีนที่สร้างเสร็จและเปิดใช้งานแล้วในปัจจุบัน อันดับสอง การพัฒนาเกาะโนรา พื้นที่เกาะโนราอยู่ตรงข้ามกับเกาะเพชรในกรุงพนมเปญ นับเป็นเขตพัฒนาขนาดใหญ่กลางกรุง โดยมีบริษัท โอ ซี ไอ ซี อสังหาริมทรัพย์เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา มีมูลค่าโครงการมากถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท เป็นโครงการเมืองใหม่ทันสมัยที่จะสร้างเศรษฐกิจและสร้างงานได้ราว เจ็ดพัน ตำแหน่ง ก่อสร้างไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่ง Dara Sakor โครงการเมกะโปรเจกต์ของจีนบนพื้นที่ชายฝั่งของกัมพูชา โครงการ Dara Sakor เป็นโครงการตามยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative ของจีน โดยรัฐบาลกัมพูชาได้ลงนามในข้อตกลงการพัฒนากับ Union Development Group หรือ ยู ดี จี ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทเทียนจินวาลองกรุ๊ปผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีน เพื่อพัฒนาโครงการเขตทดลองการพัฒนาแบบบูรณาการระหว่างจีนกับกัมพูชา โดย Union Development Group ได้รับสัมปทานที่ดินเพื่อเศรษฐกิจจากรัฐบาลกัมพูชาเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปี ก่อนที่จะถูกโอนให้กับกัมพูชาทั้งหมด โครงการมีพื้นที่ครอบคลุม สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เฮกตาร์ หรือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่ กินพื้นที่ในสองอำเภอหลักของเกาะกง คือคีรีสาครและโบตัมสาคร มีแนวชายฝั่งทะเลคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแนวชายฝั่งทะเลทั้งหมดของกัมพูชา และอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติโบตัมสาคร โดยบริษัทได้เข้ามาพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ภายใต้ชื่อโครงการ Dara Sakor มีแผนการพัฒนาพื้นที่ใช้ระยะเวลายาวนานถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี หากแล้วเสร็จภายในโครงการจะประกอบไปด้วยสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งโครงข่ายถนน สนามบินนานาชาติขนาดใหญ่ ที่รองรับเครื่องบินขนาด เอ สามแปดศูนย์ ได้ ท่าเรือน้ำลึกสำหรับจอดเรือสำราญ คอนโดมิเนียม โรงแรม โรงพยาบาล สนามกอล์ฟ สิบแปด หลุม สอง สนาม และคาสิโน ถนนเข้าโครงการสี่เลนยาว หกสิบสี่ กิโลเมตร จากถนนสายหลักไปยังริมชายฝั่งทะเล รวมถึงแหล่งน้ำขนาดใหญ่อีกสองแห่ง นอกจากนี้ยังมีโครงการก่อสร้างโซนต่างๆ อาทิเช่น Intelligent Industrial Park และ Commercial Area กว่า หนึ่งแสน เฮกตาร์ โดยเงินลงทุนรวมประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของทุนจีน ติดท็อป ห้า ที่มีการลงทุนในต่างประเทศมากที่สุด แสนยานุภาพกองทัพและสถานการณ์สงครามโลกจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ